สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องข้อสอบ o-net กันค่ะ เรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชัน โจทย์มีอยู่ว่า ถ้า f x บวก3เท่ากับ 3x บวก1แล้ว f x ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้กไก่ 3x ยกกำลังสองบวก1ขอไข่ 3x ยกกำลังสองลบ2คอควาย 3x ยกกำลังสองลบ8งองู 3x ยกกำลังสองลบ4มาดูเฉลยกันค่ะ เฉลยข้อคอควาย 3x ยกกำลังสองลบ8มาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ วิธีคิดนะคะ หา f x โดยแทน x ด้วย x ลบ3 f ในวงเล็บ x ลบ3วงเล็บปิดบวก3เท่ากับ 3x ลบ3วงเล็บปิดบวก1 f x เท่ากับ 3x ลบ9บวก1 f x เท่ากับ 3x ลบ8แทนค่า x ด้วย x ยกกำลังสองใน f x f x ยกกำลังสองเท่ากับ 3x ยกกำลังสองลบ8เท่ากับ x เท่ากับ 3x ยกกำลังสองลบ8ขอจบการนำเสนอเท่านี้ค่ะ